แม่พรุ่งนี้หนูจะสอบแล้วนะ หนูยังไม่ได้อ่านหนังสือเลย
โอ๊ยลิลลี่ทำไมแกไม่รู้จักอ่านหนังสือ และแกจะสอบได้ไหมเนี่ย
โอ๊ยแม่แล้วหนูจะทำยังไงดี
โอ๊ยไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดการเอง
แม่จะทำยังไง
เงินเท่านั้นที่ knock everything
เรียบร้อยเสร็จฉัน
อุ้ยส้มขี้โกงหรือเปล่าเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่
พรุ่งนี้เราก็สอบแล้วนะ เราต้องทำให้ดีที่สุด ใช่ เราเตรียมตัวมาอย่างดีแล้ว
ทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะสาว
อ่านหนังสือไง ตาไม่มีหรือไง
ๆอ่านหนังสืออะได้ความรู้ แต่ถ้าอ่านใจเราดูอะได้ความรัก
สอบเสร็จก็เป็นไทย
เกรดออกเมื่อไหร่ก็เป็นบัฟฟาโล
ลิลลี่พรุ่งนี้จะสอบแล้วนะ ดูนัดกับแพลวสิ ตั้งใจอ่านหนังสือมากเลย แกไม่อ่านหนังสือหรอ ถึงมาชวนฉันเล่นลูกแก้วเนี่ย
ไม่อ่านหรอก แม่ฉันบอกว่าจะจัดการเอง เงินเท่านั้นที่ knock everything
อย่าบอกนะ ว่าแม่แกจะ
อย่าพูดเสียงดังสิ เดี๋ยวคนอื่นได้ยินหรอก เราไปกันเถอะ
คุณครูคะ ช่วยให้ลูกสาวของดิฉัน สอบผ่านครั้งนี้ด้วยนะคะ
แต่การทำแบบนี้มันผิดนะคะคุณแม่
ฉันรู้ แต่ขอร้องเถอะค่ะ เงินก้อนเนี้ยสามารถปลดหนี้สหกรณ์ครูได้เลยนะคะ เงินก้อนเนี้ยสามารถปลดหนี้สหกรณ์ครูได้เลยนะคะ
เย้ เราทำได้แล้วแพลว ใช่ แต่ทำไมลิลลี่ได้คะแนนสูงกว่าทุกคนล่ะ
ใช่ มันแปลกจริงๆ
เมื่อวันสอบ แม่ของลิลลี่เอาอะไรมาให้ครูนิด แล้วครูก็มีท่าทางแปลกๆ ส่วนลิลลี่ก็สอบได้คะแนนสูง มันน่าสงสัยมาก
ผอ.ว่าไงบ้าง นัด แพลว ผอ.บอกว่าผอ.ขอบใจที่พวกเราไปบอก ผอ.จะจัดการเรื่องนี้เอง
ผอ.ได้ยินมาว่ามีการทุจริตในการสอบครั้งนี้ คุณครูนิดมีอะไรจะอธิบายไหมคะ
ฉันรู้ แต่ฉันขอร้องเถอะค่ะ เงินก้อนเนี้ยสามารถปลดหนี้สหกรณ์ครูได้เลยนะคะ
คุณครูรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะคุณแม่ แต่ว่าคุณครูก็จะช่วยดูแลน้องให้ดีที่สุด ถ้าสอบไม่ผ่านจริงๆ เดี๋ยวคุณครูช่วยซ่อมเสริมให้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ดิฉันไม่ได้รับเงินนั่นค่ะ เพราะว่าการรับสินบนเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องค่ะผอ.
คุณครูคะ ลิลลี่ลอกข้อสอบหนูค่ะ
ประกาศ เด็กหญิงลิลลี่ ขอให้มาพบผู้อำนวยการที่ห้องปกครองในเวลานี้ด้วยค่ะ
สุดท้ายความยุติธรรมก็ต้องชนะ
ใช่ เราต้องสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะ เงินไม่สามารถซื้อได้ทุกอย่าง ถ้าเรามีความซื่อสัตย์สุจริต รู้จักแยกแยะประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม
การทุจริตไม่มีในสังคมที่ยุติธรรม เราควรยึดมั่นในความถูกต้อง และร่วมกันต่อต้านการทุจริต